ว่าสามคนนี้ไม่มีใครเหมือนกันเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนก็ทำงานร่วมกันอยู่ดีถูกต้องนะคะ ประเทศชาติต้องมีความสามัคคีกันถึงจะไปต่อได้ เพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนเลือกมาแล้วก็ไม่ควรทำรัฐประหารค่ะ
ที่วันนี้เพื่อไทยเต็มทีมแสดงตัวต่อสายตาประชาชนที่นี่และทั่วประเทศวินาทีนี้ เรามีแคนดิเดตนายกสามคน มีผู้สมัครสี่ร้อยเขตมีบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนและจะมีประชาชนเลือกไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านคน เราจะคว้าชัยชนะเกินครึ่งเราจะตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยเราจะแลนสไลด์ วันนี้ พรรคเพื่อไทย